อ่า พี่อินทีพี่ อันนี้คือกระเป๋านะพี่ พี่ต้องใส่ของก่อนนะครับ มันห้อยกระเป๋าแบบเปล่าๆไม่ได้ เพราะกระเป๋ามันจะหย่อน พี่ก็ใส่ของให้เต็ม ถ้าไม่ใช้พี่ก็เก็บใช้ตอนเดินทาง อันนี้ลักษณะรถผมก็จะเป็นคล้ายๆพี่ความเตี้ยความสูง ทีเนี้ยพี่ ให้พี่เอาสายตัวนี้นะพี่ เข้ามาใกล้ๆหน่อย สายอันเนี้ยครับคล้องเข้าไปพี่ คล้องเข้าไป แล้วดึงให้ตึงๆพี่ ดึงให้ตึงๆ อ่ะ กระเป๋ามันจะอยู่ประมาณนี้พี่ เนี่ยคือความห่างของท่อมันก็จะแล้วแต่เราปรับนะพี่ ปรับสายด้านบนครับ แล้วก็ พี่ใช้สายตัวนี้นะครับ
อืม
แม็กแพ็คหัวเข้าไปที่นี่ แล้วก็ดึงตัวเนี้ยพี่เข้าไปรัดกับโครงเหล็กของรถพี่ เนี่ยครับ ลักษณะจะแบบนี้นะพี่ ก็คือทำให้ครบสี่ด้าน ทำให้ครบสี่ด้าน อันนี้คือผมทำไว้รอแล้วนะพี่ หมุนเริ่มเนี่ยก็คือคล้องก็ดึงพี่ ไอตัวเนี้ยมันจะเป็นช่วยตัวช่วยดึงกระเป๋าให้สูงขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง เนี่ยครับ กระเป๋ามันก็จะอยู่ทรงประมาณนี้นะพี่
โอเค
โอเค